ครับผมก็เออ ก็ตามที่ ข่าวหมายถึงว่าความสัมพันธ์ก็ตามที่ข่าวออกไปแหละครับ ก็คุยกันแล้วว่า ว่า เลิกกันครับ
คือ
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม
แต่การคุยกันล่าสุดนะครับ ก็ผมว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกๆคู่ที่ ที่มันจะมีความความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันมันมันไม่เข้าใจกันเรื่องที่มันต่างกันนะครับ แล้วก็เราก็พยายามจะปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่
อืม
แล้ว ทุกคนก็พยายามทั้งสองคนก็พยายามอย่างอย่างอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบ อยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ มัน มันก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนนะครับ เป็นการคุยกันครับ คุยกันมากกว่า ก็คือแบบมันก็เอาจริงๆมันก็เริ่มจากจากแบบ มีการแบบ อ่าคุยเรื่องปัญหานี้ขึ้นมาแบบ raise ปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็ แล้วก็เอ่อ เถียงกันนี่แหละครับ แล้วก็เหมือนมันถึงจุดที่แบบ ต่างคนต่างรู้สึกว่า ถ้าเกินถ้าปรับเกินกว่านี้ไป มันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแค่ปัญหาแบบ ไม่ใช่แบบเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็แบบปล่อยมืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับมันนานมากๆใช่ครับสุดท้ายเราก็คือแบบคุยกันตกลงกันมากกว่าไม่ได้ทะเลาะกัน อันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนเลยครับ ไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นปรางหรือว่าเป็นใครก็ตามครับผมเพราะว่าส่วนนั้นก็คือโอเคละครมันกำลังออนพอดี แล้วด้วย ด้วยแนวของละครมันเป็นละครรักโรแมนติกอะครับ มันเราก็ภาพที่เราลงทั้งหมด มันเป็น ภาพที่มาจากงาน ไม่ว่าจะมาจากละครก็จะมาจากการโปรโมท ไม่ได้เป็นภาพแบบเราไปไหนมาไหนไปเที่ยวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันเข้าใจได้แล้วที่ผม ผมลงปกติ เพราะว่า ผมก็เห็นใจเพื่อนร่วมงานทุกๆคนว่าไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเรื่องส่วนตัวของผม
แล้วเขาโดนอะไรบ้างฝั่งเขา
ผมมีไปไปขอโทษครับ ขอโทษเพราะว่าเราก็ได้เห็นบ้างว่า เขาก็ โดนโดนโดนหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่โดนบางทีก็ว่าเสียหายหายแล้วก็รู้สึกว่า มันมาจากเราแล้ว เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่จริงเลยมีครับ ตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่ครับเพราะว่าอยู่กองก็สนิทกัน แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านั้นเลย
แล้วถ้าหลักเปอร์เซ็นต์ละ
ตอนแรกคิดว่าดีครับ แต่ตอนนี้ ก็ก็รู้แล้วว่าก็ยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนนั้นผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ เพราะว่า เอ่อสำหรับ แฟนคลับคู่หรือคนที่ support เรามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ก็ขอโทษแหละที่ทำให้แบบ ผิดหวัง ครับ
ถามถามถึงวัน
เสียดายครับ ใช่ครับ ก็ จริง ๆ แล้วปัญหามันก็ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้มันไปต่อไม่ได้จริง ๆ แต่ว่า สิ่งดีๆระหว่างทางมันก็เยอะมากๆ จนเราแบบ ใช่ใช่ครับ ก็ เอ่อ คิดว่าควรจะออกมาทำอะไรให้ชัดเจนมั้งครับ เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เดือดร้อน แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวผมที่โดน คนมาถาม ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผมพี่น้องผมหรือว่าเพื่อนๆผมอะไรแบบเนี้ย ผมก็ไม่อยากให้คนต้องมาแบบ เอ่อเดือดร้อนเพราะผมหรือว่าต้องมาแบบ ลำบากใจจะมาถามผมอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับก็ก็แล้วมันก็เป็นงานที่เรารับไว้ตั้งนานแล้วอยู่แล้วด้วยครับ ก็เลยคิดว่าโอเค ในเมื่อเจอพี่ๆอยู่แล้ววันนี้ก็ก็ตอบวันนี้เลยดีกว่า
วันนี้
ยังยังรู้สึกอยู่ครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ สักพักใหญ่ๆครับ ใช่ครับใช่ครับเขาเป็นคนที่ผม ตอนนี้ผมก็ยังยังหวังดีกับเขามากๆ แล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับ มันแค่เป็นเรื่องที่ ถ้าไปต่อในสถานะของของ ของแฟนกันหรือว่าคนรักกันมันอาจจะ เหนื่อยเกินไปสำหรับเราทั้งสองคน แต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับผมเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแล้วเขาเป็นคนที่หวังดีกับผมมากๆจริงๆ
จริงเรา
ได้เลยครับพี่ใช่ครับมันก็ก็ก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่รู้เลยครับ
จริงเขาว่ายังไงบ้างคะแบบ
ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยครับใช่หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลย เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแบบ คือผมไม่กล้าคิดแทนอะไรเลยผมไม่ผมไม่ไม่รู้ว่า ถ้าเราทักไป มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ แต่ก็ กะจะมาพูดความจริงเท่าที่พูดได้ไปแหละนี้ แล้วแต่เขาดีกว่าครับ ใช่ครับให้ให้ความสบายใจของเขาเป็นหลัก เอ่อ ต้องใช้เวลาแหละครับใช่แต่ว่าผมเอาความสบายใจของเขาเป็นหลักเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงเราก็เป็นผู้ชาย
ส่วนหนึ่งแล้วแฟนคลับเป็นห่วงเจษเหมือนกันนะคะแบบก็มีบางคอมเมนต์ที่เป็นแฟนคลับเจษแล้วเจษวิวแหละเป็นห่วงอยากบอกอะไรเขา
เป็นห่วงหมายถึงว่า
เป็นห่วงรู้สึก
ที่ อ๋อก็ ผมว่ามันเป็นมันเป็นทางที่จะทำให้ ในตอนนี้นะ ในตอนนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง ทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นต้องทะเลาะแล้วก็ เออ เรา เราจะได้ ไม่ต้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์ มันเหนื่อย ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าปัญหาที่มันเจอกันมันทำให้เราต้องมานั่งเถียงกันมานั่งทะเลาะกันแล้วต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาต่างคนก็ต่างทำงาน แล้วมันก็เหนื่อยกันทั้งคู่ มันจะกลายเป็นแบบ มีผลต่องานมีผลต่อสุขภาพมีผลต่ออะไรหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ แล้วก็แล้วก็ก็ขอโทษอีกครั้งที่ที่ทำให้ผิดหวัง ถ้าเรื่องลงรูปโปรโมทเนี่ยผมขออนุญาตลงเป็นปกตินะครับ เพราะว่า ส่วนตัวความคิดของผมคือ ผม อันนี้ไม่ใช่งานของผมคนเดียวอะครับ แล้วเรา ก็เหนื่อยกันมากกับละครเรื่องนี้เราก็ใช้เวลา หลายเดือนในการถ่ายทำแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมหรือว่านักแสดงคนอื่น มันรวมถึงทีมงานด้วย ผมไม่อยากให้การโปรโมทต้องมา หยุดชะงักเพราะเรื่องส่วนตัวของผมแค่คนเดียว ไม่นะครับ ใช่ครับสำหรับผมคือผมรู้สึกว่าก็เอ่อ ถ้าทั้งสองฝ่ายหมายถึงทั้งผมแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วก็ปรางอ่ะบริสุทธิ์ใจนะ ซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะเราบริสุทธิ์ใจแล้วก็ เราก็เลย เราก็เลยลง ผมมองว่าการที่เราเลี่ยงที่จะไม่ลง มันแสดงถึงความไม่บริสุทธิ์ใจมากกว่าครับผม ก็โล่งขึ้นครับอย่างน้อยก็ ก็คนก็น่าจะรู้เรื่องจริง ๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเดาว่าแบบมันมันมีอะไรอะไรเงี้ยครับ
ยืนยันอีกครั้งว่าเลิกไม่มีมือที่สามเนาะ
ไม่มีแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์